สวัสดีนะคะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันหยุดนะคะ วันหยุดสายๆนะคะ วันนี้ <coughs> ครูพิมพ์ก็จะ มา หาอาหารนะคะ ในยุคโควิดนะคะนะก็พอดีครูพิมพ์นี่ค่ะ ปลูกต้นกล้วยนะคะ นี่ค่ะต้นกล้วย นะ ปลูกตอนแรกๆนะคะ ที่เริ่มทำสวนแห่งนี้นะคะ ปลูกคลุมหน้าดินแล้วก็คลุมต้นไม้แล้วก็ช่วยให้พวกต้นทุเรียนมังคุดเนี่ย มันโตเร็วขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ มังคุดมันโตมากแล้วนะคะ ก็ นี่ค่ะ ต้นมังคุดเห็นไหมคะ นะคะ ก็เริ่มโตมากแล้ว แล้วก็ต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยก็ไม่จำเป็นแล้วค่ะ เดี๋ยวครูพิมพ์ก็จะตัดต้นกล้วยนี้ออกนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นมังคุดเนี่ยเขา ได้เจริญเติบโตเต็มที่นะคะ แล้วก็ต้นกล้วยนี้นะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ครูพิมพ์ก็ไม่ตัดทิ้งเปล่าค่ะ เดี๋ยวครูพิมพ์ก็จะเอาไปทำอาหารเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้ครูพิมพ์ไปตัดต้นกล้วยก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปอกต้นกล้วยเอาไปประกอบอาหารกันค่ะ นี่ค่ะ
หอม
เราก็จะเอาอันอ่อนๆข้างในแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องไปปอกอีกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปแกงกะทิกันนะคะ เดี๋ยวให้คุณยายแกงให้ทานนะคะ โอเค